เราก็มีความเคลื่อนไหวของทัพนักวอลเลย์บอลสาวไทยมาฝากครับ นั่นก็คือคุณนุศราต้อม tomkom นะครับซึ่งถือว่า
ครับบอกว่าครั้งนี้นั้นหวังจะคว้าเหรียญทองที่เกาหลีใต้ให้ได้
ใช่ครับ ความพร้อมล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ ทางด้านนุศรา tomkom หรือว่าซาร่ามือเซตหญิงคนสวยของทีมชาติไทยได้เปิดเผยว่าขณะนี้ครับ บรรดานักกีฬามีการเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ามีปัญหาใหญ่ก็คือนักกีฬามีอาการบาดเจ็บอยู่หลายคนครับจากการฝึกซ้อม แต่อย่างไรก็ตามคาดว่าทุกคนจะหายเจ็บกลับมาทันการแข่งขันอย่างแน่นอนครับ
ครับนุศราก็บอกนะครับว่าการแข่งขันเอเชียนเกมที่เกาหลีใต้ในครั้งนี้ครับที่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สำคัญที่สุดครับก็ไม่ใช่ใครครับก็คือทีมเจ้าภาพทีมเกาหลีใต้นั่นเองครับเพราะถือว่ามีความถนัดแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการที่ลงสนามในฐานะที่เป็นทีมเจ้าภาพด้วยแล้วก็มีการเก็บตัวฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องไม่ได้ลงแข่งขันในรายการใดๆจึงไม่มีอาการเหนื่อยล้านะครับแล้วก็มีความฟิตที่มากกว่าแต่ว่า volleyball ของทีมชาติไทยนั้นก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดนะครับบอกว่าตั้งเป้าอย่างแน่นอนในการคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมเป็นครั้งแรกให้ได้เลยครับ
ใช่ครับสำหรับการแข่งขันเอเชียนเกมเมื่อปี สองพันสิบ ที่ประเทศจีนครับ ทัพนักนักตบสาวไทยจบที่อันดับ ห้า ครับด้วยการเอาชนะญี่ปุ่นไป สามต่อหนึ่ง เซตในเกมสุดท้ายนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ครับ
ครับตอนนี้เราก็มีเสียงสัมภาษณ์นะครับของนุศรา tomkom กันด้วยถือว่าเป็นมือเซตสาวสวยทีมชาติไทยไปฟังกันเลยครับว่าตอนนี้พร้อมแค่ไหนกับนักตบทีมชาติไทยครับ
ตอนนี้เรามีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเราคิดว่าอย่างสมาคมสตาฟโค้ชและนักกีฬาเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจมากในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้เราคิดว่าเราจะนำเหรียญทองมาฝากคนไทยให้ได้ค่ะเพราะเรามีความตั้งใจจริงในครั้งนี้แล้วเพราะเราไม่เคยได้เหรียญจากเอเชียนเกมเลยเราคิดว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เราทุ่มเทแล้วก็เสียสละเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะค่ะ เราคิดว่าต้องเป็นเจ้าภาพค่ะเกาหลีเกาหลีใต้เราคิดว่าเพราะว่าอย่างอย่างอย่างทีมเขาไม่ได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกแล้วเขาก็ตัวเขาก็จะเป็นผู้เล่นที่เต็มเต็มเลยคือเขาจะเจอเราคิดว่า อืม เราคิดว่าการการการที่เขาเตรียมตัวมาครั้งนี้เขาก็เตรียมตัวมาอย่างดีอย่างพร้อมเหมือนกันค่ะ ก็อยากฝากแฟนๆนะคะพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะที่ส่งแรงใจมาเชียร์พวกเรานะคะก็อยากให้ติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะที่เอเชียนเกม
นะก็อ้อนขอกำลังใจจากแฟนๆมาเลยนะครับเนี่ยเป็นมือเซตสาวสวยทีมชาติไทย
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนหน้าจะถึงเอเชียนเกม
ครับ
มีการแข่งขัน World Grand Prix ครับ ซึ่งถือว่า โอ้โห ทีมชาติไทยอยู่ในสายที่โหดมากคุณภาค
ครับแล้ววันนี้ครับก็จะเริ่มบินนะครับไปแข่งขันกันที่เลกแรกคือจะมีสามเลกด้วยกันนะครับเลกแรกก็จะบินไปแล้วก็จะกลับมาแข่งขันเลกที่สามที่เมืองไทยในช่วงกลางเดือนหน้านี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับทีมนักตบสาวทีมชาติไทยกันด้วยนะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องก่อนจะเริ่มต้นกับเอเชียนเกมในเดือนหน้านะครับ
ใช่ครับ